ถนนทรุดสามเสน ความคืบหน้าที่น่าประหลาดใจ และคำถามที่ยังคงค้างอยู่ เศรษฐกิจ https://www.bangkokbusiness.com/category/business/economic 17 ตุลาคม 2025 เวลา 18:42 น.วิกฤตถนนทรุดสามเสนที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาชนแต่คุณรู้หรือไม่ว่าการแก้ไขปัญหานี้กำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไปในทิศทางที่น่าหวัง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับความคืบหน้าในการแก้ไขซ่อมแซมบริเวณถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก แต่ที่น่าสนใจคือผู้รับจ้างงานโยธาของโครงการได้ทำการปรับปรุงคุณภาพดินอย่างรวดเร็วเพื่อเสริมเสถียรภาพของพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์โดยถมทรายไปแล้วกว่า 8,286 ลูกบาศก์เมตร ในระยะเวลาเพียง 4 วัน 14-17 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าทึ่งและสะท้อนถึงความพยายามอย่างหนักของทีมงาน แล้วสิ่งนี้มีความหมายอะไรกับเรา ขณะนี้ระดับพื้นผิวบริเวณจุดเกิดเหตุอยู่ต่ำกว่าระดับผิวจราจรเดิมประมาณ 85 เซนติเมตร โครงการกำลังดำเนินการเคลียร์พื้นที่รวมถึงการเก็บเศษวัสดุต่างๆที่กีดขวางและทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบเพื่อเตรียมพร้อมสู่ขั้นตอนต่อไปคือการทำหินคลุกหนาประมาณ 50 เซนติเมตร ซึ่งจะช่วยกู้คืนความเสถียรภาพของพื้นที่และเร่งเปิดช่องทางเข้าออกให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลต่อไป อย่างไรก็ตามยังมีคำถามที่คงค้างอยู่ว่าการถมทรายและหินคลุกจะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ รฟม.ยังคงติดตามและประเมินสภาพโครงสร้างของอาคารสำคัญในบริเวณใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง เช่น สถานีตำรวจนครบาลสามเสนและอาคารแฟลตตำรวจโดยไม่พบการเคลื่อนตัวใดๆที่มีนัยสำคัญทางวิศวกรรม ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าพื้นที่นั้นมีความปลอดภัย คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการแก้ไขถนนทรุดสามเสนครั้งนี้จะสามารถป้องกันไม่ให้เหตุการณ์คล้ายๆเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ